ถึงแล้วคุณผู้ชมจ๋า ถึงมหาลัยราชภัฏแล้ว จะพาข้ามไปซื้อของกินคุณผู้ชมจ๋า ระหว่างรอรอลูกชายส่งลูกชายขึ้นรถคุณผู้ชมจ๋า มาเผื่อเวลาคุณผู้ชมจ๋า
ไม่ข้ามสะพาน
ไม่ไม่ ข้าม พาไปหาอะไรชิมนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า นะคะ ตรงข้ามกับมหาลัยเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ของกินเปิดแต่เช้าเลยคุณผู้ชมจ๋า เปิดแต่เช้าเลย มีข้าวแกง หมูปิ้งหมูทอด หลากหลายเลยคุณผู้ชมจ๋า นี่เลย ยูฮู จำได้ไหมเอ่ย <laughs> หวัดดีแม่ค้า <laughs> หวัดดีจ้า ฝึกงานรอบสอง เร็วมากเลยอ่ะ มาอยู่บ้านกลับมาอยู่บ้านสามเดือน อ่ะ ไปอีกละ มาอุดหนุน มาอุดหนุน นี่คุณผู้ชม เคยมาอัปเดตแล้ว นี่รอบที่สองนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ยั่วๆเลยจ้า ห้าบาท ห้าบาท อ่า วันนี้พามาชมมาชิม หมูทอด หมูปิ้ง แต่หมูนี่ หมูทอดยังไม่เสร็จใช่ไหม อ๋อ ฝาก ฝาก ฝากหวัดดี น้องอีกคนนึงน่ะ ฝากหวัดดีหน่อยนะ บอกว่ามาเยี่ยมเยียน <laughs> อ้วน กินอะไรแก กินรองท้อง คุณผู้ชม
ว่าจะแวะเซเว่นเดี๋ยว
น่ากินมากมายเลยคุณผู้ชมจ๋า
จะไปแวะเซเว่นได้ไหม
จ้า ยั่วๆเลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า
พอแล้ว
นี่ต่างกันยังไงจ๊ะนี่
น้ำมัน
อันนั้นเป็นหมูโบราณพี่
อ๋อจ้ะจ้ะอืมอันนี้เป็นแบบ
มักแบบโบราณเด้อพวกสามเก๋อส่วนอันนี้มักนมสด
หมูโบราณ อ๋อ อันนี้นมสด
ค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ คุณผู้ชมจ้ะ อุ่นอีกรอบได้ไหมหรือว่า
ได้
อ๋อ จะชอบแบบเหลืองๆเกรียมๆหน่อย นี่ <laughs> เดี๋ยวจะให้แยกอันนี้ เพโต้ข้าวเหนียวกี่ห่อของแก
เอาห่อเดียวก็พอครับ
ห่อเดียว อันนั้นหนึ่งชุดนะ ก็อันนี้อีกหนึ่งชุด ห้าบาทคุณผู้ชมถูกมากมายเลยค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ห้าบาทคุณผู้ชมจ๋า ยั่วๆเลยจ้ะ อุ่นเลยจ้ะ นี่เป็นอะไรนะลืมไส้อั่ว คุณผู้ชม ไส้อั่วสมุนไพรนะจ๊ะห้าบาท ห้าบาท แล้วนี่ไม้เท่าไหร่นะนี่
ไม้ละสิบบาท
อ๋อนี่สิบบาท สิบมีสิบบาทกับห้าบาท อ่ะ อุ่นด้วยจ้ะ อันนี้ใส่รวมกับ ล่าสุดจ้ะ
เดี๋ยวไปหาดูของเซเว่นแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวแม่ตามไป คุณผู้ชม นี่แหนม แหนมหมู
แหนมหมูค่ะสิบบาทเลย
สิบบาทเหมือนกันคุณผู้ชมจ๋า แหนมหมู นี่ไส้อั่ว ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่สิบห้าบาท ยั่วๆเลยนะจ๊ะ ตรงข้ามกับมหาลัยราชภัฏเลยนะจ๊ะ คุณผู้ชมมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ อืม อันนี้ไก่ นี่เป็นไก่นะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๊ะ นี่ไก่เท่าไหร่นะนี่
ไก่สิบบาท
นี่สิบบาท คุณผู้ชมจ๊ะ ตับก็สิบ
สิบบาท
จ้ะ นี่ก็สิบบาทนะจ๊ะ ตับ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  อันนี้ ตุ๊ดไก่นะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋า ตุ๊ดไก่ บรรยากาศประมาณนี้นะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋า ประมาณนี้เลย อืม แม่ค้ากำลังจัดร้านกันนะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋า อยู่ใต้สะพานลอยเลยนะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋า ตรงข้ามกับมหาลัยนะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ ขอให้แม่ค้าขายดีๆด้วยนะ จ้า ขอบคุณเช่นกัน บ๊ายบายนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า